เชิญครับอาหมิง อาหมิงกับคุณอี้นะครับนี่
นะครับเราแก้ชงอ่ะตรงตรง
อ๋อ
อ๋อแกชง
นี้นะครับ
มาครับ
แก้ชงเอ่อทั้งหมดมี หกสิบองค์
หกสิบองค์ครับ
นะใช่ครับแต่ปีนี้เฉพาะเอ่อยัง信องค์เอ่อชื่อยัง信นะครับเพราะแก้ชงปีนี้ต้องใช้เอ่อองค์ยัง信นะครับ
ครับ
นะครับแล้วก็เหมือน เอ่อองค์องค์องค์สุดท้ายนะองค์สุดท้ายองค์นั้นอ่ะ
ค่ะ
ครับ
เอ่อ เรียกว่าโต้หมู่元君พูดง่ายๆเป็นหัวหน้าไพ่ซุย
อืม
นะครับ
อืม
ทั้งหกสิบองค์นะเนี่ยองค์นี้เป็นหัวหน้านะครับ
ค่ะ ค่ะ
คุณคุณคุณไหนครับ ตรงหัวหน้าคือองค์ด้านในครับ
ใช่ครับองค์นี้นะครับ
เรียกว่าอะไรนะครับต้นทีคุณเฉิน
โต้หมู่元君
ครับ
โต้หมู่元君นะครับ
จื้อหมูยัง
มีชื่อที่คนไทยเรียกไหมคุณเฉิน
ไม่มีนะครับ
ไม่มีเหรอครับ
ไม่มีไม่มีนะครับ เพราะตอนนี้ที่ที่เมืองไทยยังน้อยอยู่เป็นถ้าเป็นวัดครบหกสิบองค์อ่ะ
อ๋อน้อยอยู่ ครับ
ตอนที่เท่าที่ผมรู้นะตอนนี้มีแค่ สามสามสองสามวัดมี
ครับ
นะครับ
แล้วที่วัดสุทธาวาสที่ปทุมธานีเนี่ยก็มีใช่ไหมครับคุณ
ที่ปทุมธานีมีแค่ที่เดียวที่นี่เลยวัดสุทธาวาสนะครับ
อ๋อวัดสุทธาวาสนี่ไง
มีที่มีที่เดียวนะครับจริงๆแล้วนะ
ครับ
คือ ทั้งคนจีนคนไทย
ครับ
ก็ไหว้ได้นะครับ
อืมครับ
นะครับเพราะว่าตอนนี้ที่ ที่กรุงเทพอะ
ครับ
วัดวัดเอ่อวัดมังกร
วัดมังกร
วัดวัดเลไลวัดเลไลอี้อะ
ครับผม
เล่งเน่ยี่ค่ะ
ก็ ก็มีไหว้นะครับแต่
อืม
ยังไม่มีครบหกสิบองค์นะครับ
อ๋อ
อืม
เออใช่
ที่นี่มีครบหกสิบองค์เลย
ครบครบเลยครับ
หกสิบองค์ที่คุณเฉินว่าเนี่ยนอกจากที่เป็นหัวหน้า ที่เป็นเทพองค์ใหญ่สุดแล้วที่เป็นใหญ่สุดแล้วเนี่ย
ถ้ารวมรวมรวมหัวหน้านะรวมรวมเทพนี้องค์นี้คือหกสิบเอ็ดองค์
อื
หกสิบองค์
ใช่ครับ
ม
ด้านด้านหน้าองค์นี้เรียกว่าหยาง信เฉพาะปีนี้
เฉพาะปีนี้
เฉพาะปีนี้แต่ปีหน้าเปลี่ยนอีกองค์หนึ่งแล้ว
แสดงว่าตำแหน่งตรงนี้คือจะเปลี่ยนทุกปี
ใช่ครับปีนี้เราใช้องค์นี้แก้ชงนะครับ
อ๋อ
แล้วก็สมมติว่าปีหน้าเราต้องเปลี่ยนองค์อื่นแล้วเนี่ยเลขหลักนี่คือสามสิบแปดอาจารย์ปีหน้าเราเราต้อง
อืม
ทุกท่านที่มามาแก้ชงนะครับต้องเขียน
ครับ
กระดาษนี้นะครับสมมติว่าคนนี้
ครับ
ชื่ออะไร แล้วก็วันเดือนปีเกิดแล้วก็เกิดอันนี้ก็ปี เอ่อ
ฉลู
ไม่ใช่ฉลูอ่ะ
ปีนี้อ๋อ
ม้าเกิดเรียกว่า
นี่
อ๋อปี
เรียกว่าอะไร
อ๋อ
ม้า
เออใช่
ค่ะค่ะ
มันมี
horse มาเมีย
อ่า yes
ครับผม
มาเมียใช่
อืม
แล้วก็เกิดอายุเท่าไหร่เกิด เอ่อเวลาไหน
อ๋อครับผม
อ่าถ้าจำไม่ได้ก็ไม่ต้องเขียน
ครับ
อืม
อ่าถ้าจำได้ก็ยิ่งดีนะครับเขียนแล้วสมมติว่าสมมติว่าเอ่อที่นี่เขาเขาเขียนเสร็จแล้วเขาเอ่อทำวัดต้องปลุกเสกก่อน
ครับ ครับ
แก้ชงก่อน
ค่ะ
แก้เสร็จแล้วแล้วก็
อืม
โอ้ยนี่
ใส่ช่องไหนก็ได้เหรอคะ
บูชาช่วงไหนก็ได้บูชาหนึ่งปี ทั้งสิ้นปีนี้เผาเลย
อ๋อ
อ๋อ
นะครับจุดเทียนบูชาพระหรือว่าจุดบูชาเทพอะ
ครับ
เราก็ต้องเราก็ต้องมีนะครับ
ครับ
ทีนี้นี่คือ มังกรอะ
อืมมันก็
สมมติว่าปีนี้ผมเกิดเอ่อ มังกรเรียกว่าอะไรอะ
มาลง
มาลงอะ
ฮัลโหล
ผมผมสมมติว่าผมเกิดมาลง
ครับ
ผมก็ใช้เทียนมาลง แล้วก็ติดชื่อวันเดือนปีเกิด
อืม
นี่คือมะแม่
คิดว่าครับผมโอเคโอเค
ครับ
เทียนต้องตามราศีเกิดเรา
และ ใช่ครับแล้วบางคนเขาบอกว่าผมไม่ชงอ่ะแต่ผมอยากจุดเทียนให้บูชาพระหรือเทพอ่ะ
ครับ
ไอเราจุด
แต่ทิศ
เทียนนี้แปดทิศ
อืม
อืม
ใช้ได้ทุกทุกคนนะครับ
ทุกราศี
ทุกราศีนะครับต้องปลุกเสกก่อน
ครับ
ทางวัดปลุกเสกก่อน
อืม
แล้วก็เราจุดข้างนอกที่มีองค์พระใหญ่ๆ
ครับ
ใช่หลวงเจ้าว่าเขา
อ๋อ
นะครับ
จะมาจาก จากนั้นก็ปลุกเสกทั้ง เอ่อเล่มเล่มเกียรชงแล้วก็ทั้งเทียนด้วยค่ะ
ครับ
เพราะว่าปีนี้เราเคยจุดสามสี่ครั้งแล้ว
ครับ
ก็มีวิดีโอด้วย
อืม
นะครับ
คือชาวจีนเขาจะศรัทธาค่ะนับถือค่ะ
เหรอวันวันที่เขาจุดเทียนเนี่ย มีการเลือกวันไหมครับว่าต้องเป็นวันไหน
วันพระค่ะ
วันพระ
วันพระ
ใช่ค่ะ
อ่า
วันพระนะครับ
เขาจุดจุดจุดทุกเดือน
แล้วแล้วเราไม่มาได้ไหมเพราะว่าอ๋อ
ได้ครับ
จุดทุกเดือนค่ะ
ทางทางวัดจุดให้
ใช่ครับใช่ครับ
เหมือนเราทำพิธีเสร็จแล้วแล้วให้ทางวัดจัดการต่อ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อค่ะ
ถ้าคุณเขียนนี่แล้ว
ครับ
ฝั่งนี้ครึ่งหนึ่งใช่ไหมคะสามสิบ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
อืม มีสายสิญจน์ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเพราะ
ใช่ครับ
ทางวัด
ทำพิธี
เพราะว่า
หลวงพ่อเขาจะสวดทุกวันนะคะ
ค่ะ
และตรง
ฝั่งนี้สามสิบ
แล้ว
นี้คือ
องค์ฝั่งนี้สามสิบองค์
ฝั่งนี้ก็สามสิบองค์
รวมกันหมดหกสิบองค์
เออ
ซึ่ง
เป็นไงบ้างครับ พอพอทราบไหม
หน้าเหมือนผู้ชายด้วย
ไม่เป็นไรครับ พูดพูดได้ครับคุณเฉินคุณไม่ต้องซีเรียสครับเดี๋ยวผมจะตัดต่อบางอันให้แบบ
ค่ะ
มีหน้า
มีสี่หน้า
ใช่ค่ะ
อืม
สี่หน้ากับกี่มือครับแปดมือ
นี่นะคะเหมือนหมู
ใช่ค่ะแปดมือ
หน้าเหมือน
คือได้อะไรคือเราได้ให้คนจีนมารู้จักวัดนี้ ให้เขาเขาก็ได้กี้ชง
ครับ
แล้วก็เงินที่ได้กี้ชงตรงนี้เราเราเอาส่วนหนึ่งถวายวัด
อืมครับผม
วัดก็ได้ ทำลงโจทรถปูกระเบื้องทำทำหลายอย่างค่ะ
ครับ อืม
คือจะเหมือนสร้างวัดอะค่ะ
ครับ
คือเขาทำเก้ชงได้ด้วยเขาก็สร้างวัดไปได้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ครับอืม
คือได้บุญสองอย่างค่ะ
ครับผม
งวดขนาดนี้
ใช่
ใช่ครับ
ศรัทธาเราก็เลยศรัทธาค่ะ
ทุกวัน ทุกวันนี้เจ้าอาวาสเองเนี่ยก็ยังเดินบิณฑบาต
จะแห่งแห่งแห่งท่าน
ใช่ใช่ใช่
นั่ง สมาธิสวดมนต์ตลอด
นานมาก
นานมากค่ะอย่าง
ใช่ครับ
นานมาก
วันนั้น เขา พระทุกองค์ก็มาสวดตรงนี้สวดเป็นชั่วโมงกว่า
ครับอืม
ค่ะก็เลยว่าเออ ที่นี่คือดีจริงๆเราก็เลยศรัทธาค่ะก็เลยมาที่นี่
ครับ ผมถามนิดนึงคือมาถึงแล้วเนี่ยเมื่อกี้คุณหมิงอธิบายนะเขียนชื่ออะไรเงี้ย
ครับครับ ครับ
เขียนชื่อเสร็จแล้วเอามาปัดนะครับ
ปักสิบสองครั้งก็เหมือนสิบสองเดือน
ผมผมรบกวนทำทำวิธี
ก็คือ เขียนชื่อ
หันหันหน้าก็ได้ครับเหมือนเหมือนเหมือนตอนเราทำจริงครับ
เสกแล้วก็หันหน้า ใช่ค่ะแล้วก็เรานึกในใจ
ครับ
ขอให้ปีนี้อะไร
ครับ
ใช่ป่ะก็
ครับ
นี่แต่สิ่งดีๆค่ะก็ปักสิบสองครั้งแล้วก็วางไว้ตรงนี้
อืม
แล้วทุกเดือนเขาจะเลือกวันพระค่ะก็จะไปสวด สวดใหญ่ค่ะสวดใหญ่ครั้งที่หน้าโบสถ์ใหญ่ค่ะ
ครับ
สวดเสร็จแล้วก็จะมาใส่ตู้ แล้วหลวงพ่อเขาจะมีวันสายศีล
ครับ
ในพระในวัดเขาจะสวดทุกวัน
สวดใหญ่เดือนละครั้งแต่ถ้าสวดทุกวันเนี่ยคือสาม
ใช่ค่ะ สามเวลาคือหลวงพ่อเขาอยู่ข้างในตอนเช้าเขาเพิ่งเพิ่งมานั่งสมาธินั่งสวดมนต์นะคะ
สามครั้ง ต่อวัน
ครับก็ยังจะเห็นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทำไมต้องปัดสิบสองครั้งอะครับ
สิบสองครั้งความหมายเหมือนสิบสองเดือนอะ
สิบสองราศีอ๋อ
อ๋อ
สิบสองเดือนอะมัน
อ๋ออ๋อ
ปีนี้เรามีสิบสองเดือนปักให้ทุกเดือนมีแต่สิ่งดีๆปักสิ่งไม่ดีออกไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
ปัดลงอย่างเดียว
ใช่เอาจากหัวปักลงไปค่ะ
ค่ะอืม
หันหน้าค่ะ
ปีหนึ่งต้องมาทำครั้งเดียว
คือถ้าปีนี้ชงต้องมาทำถ้าไม่ชงเรามาไหว้ก็ได้ค่ะ
ครับอ่า
ถ้าชงเราต้องมาปัดอะค่ะ
ถ้าชงอย่างน้อยคุณมามาไหว้ครั้งหนึ่งผม
ไหว้ครั้งหนึ่งแล้วก็ปักสิบสองครั้ง
ผมมาไหว้ มาแก้ชงมากกว่าหนึ่งได้ไหม
ได้ค่ะ
อืมโอเค
ก็เหมือนเราไปทำบุญยิ่งทำเยอะก็ยิ่งดีอะค่ะ
อืม
ครับ
บางคนว่างก็มาทำได้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืมครับผม โอเค
ค่ะ องค์นี้ก็คือองค์หยางซิ่งค่ะหยางซิ่งจำจินก็คือปีนี้ค่ะ องค์เก้ชงคือปีนี้เลยค่ะเทพ
อืม
เทพหยางซิ่ง
แล้วถ้าสมมติปีหน้าเปลี่ยนองค์แล้วแล้วองค์ใหญ่
ปีหน้าเปลี่ยนองค์ก็จะเป็นองค์เล็กค่ะเชิญองค์เล็กไปอยู่ตรงนั้นนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
โอเคแล้วองค์ใหญ่ตรงนี้จะเปลี่ยนด้วยไหมคะ
ไม่เปลี่ยนก็ยังอยู่นี่ค่ะ
อ๋อ
อืม
ค่ะ
อืม
คือองค์นี้คือตั้งแต่โบสถ์นี้สร้างใหม่คือองค์เชิญองค์นี้มาก่อนเลย
อื
ค่ะ
อืม
ม
ให้ให้ชาวจีนกับชาวไทยได้ไหว้ก่อน
ครับ
แต่องค์หกสิบองค์องค์คือมาทีหลังนะคะ
อื
ค่ะ
ม
เพราะสร้างสร้างอันนี้เขาต้องใช้เวลาเหมือนกันนะคะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะแล้วกว่าจะมามามาถึงมาถึงที่ไทยต้องใช้เวลาเป็นเดือน
ค่ะเพราะทางเรือด้วยเนาะอืม
ค่ะ ใช่ค่ะ
หนักมากวัสดุอะไรถามได้ไหมคะ
วัสดุ บอกเป็นภาษาไทยคืออะไรอ่ะบอกไม่ถูกอ่ะ
ไม่รู้
สวยอะเดี๋ยว
ไม่เป็นไรครับ
เออเออใช่เหมือนกัน อืม อ่ะ ต่อเลยค่ะทีนี้ทีนี้องค์
องค์นี้ก็คือ องค์ไตฮงกงอะค่ะ องค์ส่วนใหญ่ก็ชาวไต้จิ๋วเขาจะรู้จักกัน เขาจะอย่างทางเยาวราชเขาก็มีค่ะวัดเยาวราชเขาจะมีการไตฮงกง
ครับ
เป็นเทพเจ้าหรือว่าเป็นพระอ๋อ
เทพเจ้า เหมือน แต่เหมือนพระอะค่ะ
นี่เป็นพระ
คนไทยเรียกว่าพระเกจิเหรอ
ครับอ๋อ
พระเกจิ
อันนี้พุทธคุณท่านด้านไหนอะไรไงขอพรได้หมดอ่า
ขอได้หมดค่ะ ใช่ค่ะ
ส่วนใหญ่เขานิยมมาขอพรอะไรกันครับ
ขอเรื่องการค้าโชคลาภ สุขภาพอะค่ะ
อืม
การค้าโชคลาภสุขภาพ
ชาวไต้จิ๋วเวลาไหว้ รู้จัก องค์ไตฮงกง
呃，สุทาวาส庙，呃，在二五六三年新建了太岁太岁殿。如果有呃周围的呃居民或者是呃中国人想要拜太岁的话，可以来到สุทาวาส庙巴通塔尼，呃，来拜太岁。谢谢。